Netflix รับผู้ใช้งาน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคนได้ยังไง เรื่องนี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันแปด ในยุคที่ Netflix เริ่มเปลี่ยนจากการส่ง ดี วี ดี ไปเป็นการให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแทน Netflix จึงได้ทำการลงทุนสร้าง Data Center เป็นของตัวเอง แต่ก็เกิดปัญหาตรงที่ Data Center เหล่านี้เกิดล่มทำให้ระบบ Netflix ใช้งานไม่ได้ไปหลายวัน Netflix จึงตัดสินใจย้ายระบบบางส่วนไปให้ เอ ดับเบิลยู เอส Product ใหม่ของ Amazon ที่ให้บริการด้านเซิร์ฟเวอร์ เพราะ เอ ดับเบิลยู เอส ยอมให้ Developer เพิ่มและลดการใช้งานเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างอิสระทำให้ Netflix ไม่ต้องจ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่จำเป็นเวลาคนใช้น้อย และสามารถขยายเซิร์ฟเวอร์เพิ่มได้เวลาคนใช้เยอะทำให้ต้นทุนโดยรวมถูกกว่าการสร้าง Data Center เป็นของตัวเอง นอกจากนี้การที่ เอ ดับเบิลยู เอส มี Data Center ตั้งอยู่ในหลายทวีปทำให้ต่อให้ระบบล่มทั้งทวีป ระบบก็ยังย้ายการทำงานไปที่ Data Center ที่อยู่ทวีปอื่นได้ ซึ่งถึงแม้ระบบจะไม่มีวันล่มแล้ว Netflix ก็ยังติดปัญหาใหม่ตรงที่ Netflix ใช้งาน bandwidth ในการสตรีมวิดีโอเยอะเกินไป ซึ่งนับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของการใช้งานอินเทอร์เน็ตทั่วโลกทำให้ผู้ให้บริการทางอินเทอร์เน็ตเริ่มไม่พอใจบางเจ้าถึงกับขอเก็บตังค์เพิ่ม ซึ่งสิ่งที่สามารถเข้ามาช่วย Netflix ได้ก็คือ ซี ดี เอ็น Content Delivery Network โดยคอนเซ็ปต์ก็คือการเปิดเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเยอะๆกระจายไปในที่ต่างๆทั่วโลก และเมื่อวิดีโอถูกอัพ Netflix ก็จะทำการกระจายวิดีโอเหล่านี้ไปที่เซิร์ฟเวอร์เหล่านั้นด้วย เพื่อ user สามารถไปหยิบวิดีโอที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใกล้ๆมาดูได้อย่างง่ายๆ ช่วยเพิ่มความเร็วในการใช้งานและประหยัด bandwidth สำหรับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ซึ่ง Netflix ก็เริ่มจากการเปิด ซี ดี เอ็น ของตัวเองในอเมริกา พอพิสูจน์แล้วว่า work ก็ไปเช่าเซิร์ฟเวอร์ของ Third Party แทนทำให้ตอนนี้ Netflix สามารถรับการใช้งานของ User ที่เพิ่มมาเป็น สิบแปด ล้านคนได้ แต่การไปเช่าเซิร์ฟเวอร์ของ Third Party ก็มีราคาที่ค่อนข้างแพง ในปี สองพันสิบเอ็ด Netflix จึงตัดสินใจคิดค้นระบบใหม่ Open Connect เซิร์ฟเวอร์สำหรับทำ ซี ดี เอ็น ที่ถูกปรับแต่งมาเพื่อ Netflix โดยเฉพาะที่มีประสิทธิภาพดีและถูกกว่าการใช้งาน ซี ดี เอ็น ทั่วไป ซึ่งผู้ให้บริการทางอินเทอร์เน็ตก็ยินดีที่จะเอาไอ้เครื่องพวกนี้มาตั้งไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเอง เพราะมันลดการใช้งาน bandwidth ของอินเทอร์เน็ตเป็นอย่างมาก ช่วยลด cost ให้กับผู้ให้บริการทำให้ไม่ต้องไปเปลืองเงินขยายเซิร์ฟเวอร์ให้ใหญ่ขึ้นเพื่อ Netflix โดยเฉพาะ ซึ่งเมื่อ Netflix ใช้ระบบนี้คู่กับ เอ ไอ ที่สามารถเดาได้ว่า User อยากดูคอนเทนต์แบบไหน ก็สามารถทำให้ Netflix สามารถเอาวิดีโอที่ User สนใจไปเก็บไว้ใน ซี ดี เอ็น ใกล้ๆได้อย่างถูกต้อง ช่วยลดการทำงานของระบบ Open Connect เข้าไปอีก และนี่คือเหตุผลที่